กราบสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะสำหรับการอัดคลิปนะคะ เพื่อที่นะคะสำหรับของร้านติ๊กคิ้วศาสตร์โหงวเฮ้งเปลี่ยนชีวิตนะคะ ที่ทำสักคิ้วนะคะก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สักปากก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สักขอบตาก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เห็นตัวจริงอย่าตกใจขอฝากอีกครั้งหนึ่งเห็นตัวจริงห้ามตกใจนะคะ เพราะว่าตัวติ๊กเองนั้นเวลาตัวจริงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่ในคลิปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ติ๊กใช้ตัวช่วยของในส่วนของแอปของติ๊ก TikTok นั่นเอง เพราะฉะนั้น เวลานั้นเสร็จปุ๊บก็จะทั้งขาวทั้งเนียนแบบหาไร้ที่ติไม่ได้เลยนะคะ หน้าเขาก็จะให้เหลือน้อยเดียว มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ยแบบเนี่ยแหละค่ะเป็นผิวเป็นหน้าเป็นอะไรที่แบบว่าอยากให้อยู่อย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เห็นตัวจริงขอย้ำเห็นตัวจริงห้ามตกใจนะคะ เห็นตัวจริงห้ามตกใจอาค่ะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนของคลิปที่สองค่ะ คลิปนี้จะเป็นด้านวิชาการบ้างนะคะสำหรับการสักคิ้วเดี๋ยวจะมีวิดีโอเกี่ยวกับรายละเอียดไปให้ดูด้วยนะคะสำหรับในส่วนของวิดีโอที่แบบว่าสวยงามลูกค้าติ๊กสวยหมดเลยนะคะ ตั้งแต่อายุน้อยถึงอายุมากนะคะ อายุมากนี่คือสวยอายุน้อยนี่คือสวยหมดคือสวยมากขอบอกว่าคือร้านติ๊กนะคะ คือที่สำคัญที่เวลานั้นเสร็จปุ๊บตอนที่มีงานอะไรรู้ไหมคะพรีเซนเตอร์ของติ๊กสวย ต่อให้มีอายุยังไงก็สวย สมัยสาวนี่คือสวยปิ๊งแต่ละคนนี่คือแบบโอ้โหจัดคือแบบว่าเขาเรียกไงคะ สวยอะค่ะ สวยแบบสวยเลยสวยธรรมชาติจนมีอายุ คือถึงแม้จะมีความคล้อยแต่สวยยังไงก็สวยนะคะ เลยทำให้เวลานั้นเสร็จปุ๊บคนสวยค่ะ เวลาสักคิ้วของร้านติ๊กไป แล้วเวลาไปโปรโมทอ่าเหมือนคล้ายๆว่าเวลานั้นเสร็จปุ๊บเหมือนไปเป็นแบบ คือให้คนอื่นเห็นอะไรเงี้ย คนก็ทำตามแบบคือไปทำร้านไหนมาอะไรเงี้ยโอ้มันเป็นอะไรที่ภูมิใจที่สุดที่สำคัญที่สุดตัวติ๊กเองอะค่ะ เวลานั้นเสร็จคือได้คนที่เข้ามาทำสวยอยู่แล้วด้วย เป็นผู้ใหญ่สวยเด็กสวย แล้วมีการบอกต่อกันก็เลยทำให้ร้านติ๊กสามารถมีงานได้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับในส่วนของงานคิ้วก่อนดีกว่านะคะ อันดับที่สำคัญวิชาการกลับมานะคะ กลับมาวิชาการนะคะสำหรับในส่วนคลิปที่สองนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสักคิ้วอ่ะ เรามาคลิปแรกนะคะสำหรับนะคะคิ้วที่คนส่วนใหญ่มักจะทำกันนั่นคือนะคะคิ้วงานของทางร้านที่เป็นเทคนิคเฉพาะที่เราเอางานซัดระดับสากลมาผสมกับงานนะคะ เพราะฉะนั้นคืองาน ombre ผสม งาน ombre ผสมคือใช้หลักสามอย่างคือหนึ่งใช้หลักการ ombre ที่สำหรับในส่วนของการที่จะทำบนชั้นผิวบนชั้นหนังกำพร้าในการสักนะคะสองนะคะในการที่จะใช้ในส่วนของเข็มสามในการกระจายค่าสีได้ดีบนชั้นผิว สามงานสไลด์คือการที่ แต่เราไม่ฝังแน่นนะคะแต่เราเอาระดับชั้นผิวในการทำงานสไลด์เพื่อให้งานเราแน่นขึ้นเพื่อให้งานเรา นานขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสามอย่างเรานำเทคนิคมาผสมกันเลยทำให้งานออกมาอันดับแรกที่สำคัญที่สุดค่ะงานออกมาติดเลยทันทีสวยมากขอบอกว่างานสวยมากสวยแบบสามารถพิสูจน์ได้นะคะว่ามันคือแบบว่าออกมาแล้วสวยจริงๆนะคะลูกค้าที่ส่งงานการลอกจริงๆมาเนี่ยเยอะแล้วก็แบบเวลานั้นเสร็จเราสามารถที่จะเก็บงานออกมาให้เป็นผลงานของทางร้านได้ถึงแม้เราจะลงเพียงจี๊ดเดียวก็ติดแบบติดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนลูกสาวเหมือนกันนะคะลูกสาวก็สักเป็นสีน้ำตาลทองอ่อนมากลูกสาวแบบเป็นคิ้วเข้มมากแล้วคิ้วแบบดำเลยค่ะเสร็จปุ๊บนะคะติ๊กก็ใช้เทคนิคค่ะทำยังไงให้คิ้วดูอ่อนลงนะคะพอลูกบอกว่าอยากทำให้คิ้วอ่อนลงอะแม่คิ้วมันดำมากเลย สักเลยค่ะน้ำตาลทองค่ะสักให้อ่อนไปเลยค่ะนะคะสักแบบไปเลยค่ะทั้งคิ้วนะคะก็จะเหลือตรงขนคิ้วหัวตรงหัวคิ้วเพราะหัวคิ้วหนามาก นะคะก็เลยทำให้คิ้ววันนี้ของลูกสาวดูไม่แน่นไม่เข้มแต่เป็นโครงเลยค่ะแล้วสวยด้วยแล้วก็ชอบเล็กๆนะคะแล้วออกมานี่ขนาดอ่อนสุดเลยสีน้ำตาลทองนะคะครบเดือนอ่อนมากนะคะเดี๋ยวจะรีวิวเกี่ยวกับในส่วนของงานของลูกสาวนะคะเกี่ยวกับในส่วนของสีน้ำตาลทองอ่อนนะคะที่ออกมาแล้วสวยมากลงจี๊ดเดียวแต่ออกมานะคะแบบ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของทางร้านนะคะเปิดบริการมาถึงแปดปีกว่านะคะสำหรับประสบการณ์ที่เราทำมาตั้งแต่ปีแรกนะคะที่ติดมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่แปดปีกว่าเราก็ยังทำงานให้มีคุณภาพมาตรฐานและที่สำคัญค่ะคุ้มราคางานที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะสนใจในส่วนของงานสักคิ้วนะคะเป็นงานออมเบผสมของเทคนิคเฉพาะทางร้านติดระยะตั้งแต่สี่ปีถึงหกปีค่ะนะคะติดและไม่มีการเปลี่ยนสีสีใดเป็นสีนั้นไม่มีสีตกค้างไม่มีสีที่น้ำตาลหายปุ๊บแล้วจะเป็นสีอื่นๆเพราะฉะนั้นสีประเภทนี้จะหมดไปในระยะเวลาการควบคุมหรือระยะเวลาการประเมินนะคะเกี่ยวกับในส่วนของการลงชั้นผิวนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจหรือเห็นคลิปแล้วและสมมติเปิดใช้บริการเรียกใช้โทรศัพท์หาคุณติ๊กค่ะนะคะร้านติ๊กคิวสัตว์โหงวเฮ้งเปลี่ยนชีวิตค่ะศูนย์ แปด แปด สอง ห้า แปด หก เก้า สอง เก้าเดี๋ยวติดรายละเอียดไว้ด้านบนให้นะคะสำหรับท่านใดติ๊กฝากเตือนนะคะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งต้องระวังให้ดีเจอตัวจริง ถามก่อนนะคะว่าติ๊กหรือเปล่านะคะเพราะติ๊กต้องกราบขออภัยที่ติ๊กต้องใช้แอปนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วในส่วนของวิดีโอหรือว่าการนำเสนอภาพออกไปมันอาจจะไม่ได้น่าชวนมองอย่างที่เห็นนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ทางร้านติ๊กคิ้วศาสตร์โหงวเฮ้งเปลี่ยนชีวิตขออนุญาตจบการประชาสัมพันธ์กบจบกันที่ฝากในส่วนของตัวคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ